สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้ผมมาเที่ยว ในพื้นที่ของตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ เอ่อโรข้าวมาว่าที่ตำบลนาทับ ยังของดีครับในตอนนี้ก็คือผ้าลายคอ เป็นผ้าบาติกซึ่งผลิตโดยคนในชุมชน ผ้าบาติกลายคอ เป็นของที่มีคุณภาพและเป็นของที่มีคุณค่า วันนี้บังบ่าวมาแต่เช้า พาไปเล่กรรมวิธีการผลิตรวมไปถึงผลงาน เทขึ้นเชือ ของตำบลนาทับ ของจังหวัดสงขลาของคนภาคใต้ นี่คือมีดีอยู่ดนครับท่านผู้ชมครับเอ่อ มาเห็น สภาพ งานอะไรต่างๆของจูดนเนี่ย ผมสนใจเป็นอย่างยิ่งเลย ข้อเทหนึ่ง จูดนตอบคำถามก็คือ ลักษณะของแนวคิดที่ทำงานเรื่องนี้จูดนได้แนวคิดปันเปลือครับ
อ๋ออันมัน ไอ ไอเรื่องที่ว่ามาทำงานเกี่ยวกับศิลปะนะครับเรื่องผ้าเรื่องอ่าบาติกเนี่ย
อืม ครับ
มันก็พื้นพื้นฐานกับตอนที่ว่าเรียนมัธยมหรือว่าเรียนอะไรที่ว่า คือชอบในแนวมันมาอยู่แล้ว
แค่แนวอาร์ตใช่ไหม
ใช่ใช่แนวศิลปะอยู่แล้วครับศิลปะอยู่แล้วแล้วก็บวกกับ
แนวศิลป์
กับ อันเนี้ยมา มาได้เฟ้นเอ่อพบครูจันเนี่ย
อืม
ครับกันจบมาในด้านงานศิลปะ
พอดีเลยสองแรงบวก
มันมันครับ
เริ่มต้นมาจากผลิตผ้า บาติกเลยใช่ไหม
การเริ่มเริ่มกับครูจันนั้นคือเป็นครูสอนสอนหนังสือในในอ่าของโรงเรียนที่เขาสอนใน ในด้านศิลปะ
ครับ
ก็เอากระดาษมาสอนเด็กคือการรู้อยู่ศิลปะคือไอ้เขียนในกระดาษไม่ว่าวาดรูปหรืออะไรนะ
อืม
ถึงก็คิดไปคิดมาครูคือสิ่งที่ว่าครูจันคิดต่อว่า พอใส่ในกระดาษปุ๊บ
อืม
ก็ไปย้ำทิ้ง ไม่ได้ประโยชน์อะไร
เป็นยาใช่ปะ
ใช่เลยว่าถ้าว่า เรียนเลยให้เด็กทำในพื้นผ้านี่เหมือนกับผ้าเช็ดหน้าหรืออะไรก็ได้
อืม
ใช่ไหมพอทำเลยห้ามันใช้ได้
อืม อืม
เป็นผ้าเช็ดหน้าที่นี่พอใช้ได้เถอะเด็กเอาลบไปบ้านได้ปะนี่พอเมก็โฉบ
อ๋อจากการที่ว่าฝึก
เพราะว่าเพราะว่าทำเลยเถอะมันใช้งานได้
อืม
อ่าเอามาเอามาใช้ได้จากที่ว่าโซนจากที่ว่าไปเรียนนี่เลยอ่าแต่ลบ
ครับ
ลบไปใช้งานได้
อืม
อ่า
แสดงว่าเริ่มต้นมาจากนั้น
ครับ
คือจุดประกายมาจากผ้าพื้นเอียด
ครับพื้นเอียด
ที่ว่าครูจันสอนเด็กในโรงเรียน
ใช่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 ครับ
ก็เลยเกิดความคิด จูด้นในฐานะเป็นผู้นำก็เลยคิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ครับเป็น ก็เลย ก็เลยว่าคิดว่าเออเราต้องทำเราต้องทำเกี่ยวกับที่ว่าให้เป็น อ่า เป็นรูปแบบขึ้นมาให้เป็นกิจลักษณะขึ้นมา
อืม ครับ
ครับเกี่ยวกับทำผ้านี่ ก็เลยทำแล้วก็ที่ แรกๆคือทำมัดโยมธรรมดา
อ๋อมัดยอมธรรมดา
ไปขายครับไปขายตำลาด ตำหนัดอะไรแบบนี้แหละ
ครับ
อ่า ถึงว่าทีนี้เออ พอมาปุ๊บทำทำถึงว่าเอ๊ะไปจดลิขสิทธิ์ว่า เอ๊ะไม่ใช่จดลิขสิทธิ์เลยไปขึ้นทะเบียนเป็นโอท็อปว่า
อ๋อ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 
อ่า ก็เลยแต่ว่าขึ้นไปขึ้นทะเบียน โอท็อปที่อำเภอของอำเภอจะนะ
ครับ
ครับเป็นเนี่ยกลุ่มมีมีดีนาทับเนี่ยก็คิดกันว่าเออใช้กลุ่มชื่ออะไรดี คือว่าถ้าว่าใช้ชื่อตัวเองก็ได้ เป็นส่วนตัวไปแต่อันนี้คือมาปรึกษาครูจันเลงกันว่า
อืม
เออเรามาอยู่ที่นี่จะมาแผ่นดินเกิดตำบลโรอะไรเนี่ยคือหมายถึงว่า
อืม
สิ่งอะไรเกิดต่อไปข้างหน้านี้มัน มันดีขึ้นมากอะให้มีดีที่ว่าหน้าทับไปเลยทางตำบลไปเลย
คือตั้งตำบลไปเลย
ใช่คือไม่ไม่ไม่ออกมาที่ว่ากลุ่ม กลุ่มจูด้นนะอะไรปะนี่ของ
อืมเพราะมันเป็นชื่อเฉพาะที่ลาวแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้คำว่ากลุ่มมีดีนาทับ
ใช่ใช่ มีดีนาทับคือทางตำบล
ตั้งตำบล
และก็และก็ที่นี่พ่อตำบลนาทับอยู่ในอำเภอจะนะ
อืม
อำเภอจะนะจังหวัดอะไรจังหวัดสงขลาอ่ามันจะได้เป็นตัวแทนของ
อ๋อครับ
ตามลำดับไป
ครับ
อ่าตอนนี้ก็คือไปอยู่ที่ อ่าไปอยู่ที่กรมที่กระทรวงไรเร็วเลย ครับ
อืม
เพราะว่างานก็ได้ ได้ถวายฝ่ายหญิงสิริวัลไปเร็วกัน
หมายถึง
ใช่ครับไล่ไอ้นี่มาอ่าเกี่ยวกับ
เอ่อ
อ่ามัดโยมนี่เลยเอ้บาบาติกนี่เลยแต่แต่เป็นบาติกที่ว่า
มัดยอม บาติก
ของของ อ่า ฝ่ายหญิงสิริวัลนั้น ท่านชอบ
อ่า
สีธรรมชาติสีธรรมชาติก็คือ
ครับ
เนี่ยครับจากใบคนที่สีมันจะไม่ชูดชาติครับไม่ชูดชาติ
อืม อ๋อ
อ่ามันจะเป็นมันจะเป็นอะไรที่ว่า ครับ
อืม
อ่า มันจะไม่ชุดชาติ
ครับ
เนี่ย มันจะประมาณนี้นี่คือใบคนที่ครับใบคนที่
ใบคนที่
ใบคนที่ก็คือ ไม้ไม้เลื่อยที่ว่าขึ้นตำริมเล่โดยเฉพาะ
ครับ
ครับมันเป็นยานครับอันนี้ไม่ได้ได้ได้พาตัวอย่างมาเลย แล้วก็ เท เทว่าไปใช้ใบคนที่เพราะ เพราะอะไรเพราะ มีแนวความคิดไปเห็นที่ว่า
อืม
มันมีขนมชนิดหนึ่งเขาเรียกนมก้นที่
ครับ
ที่คนโบราณโบราณเขาทำมาตั้งแต่งูแหละเถือสีมันออกสีดำๆออกออกนั่นๆแหละเถืออี
อืม
เขาใช้ใบคนที่ทำนุ่มได้เป็นสีถึงโรคนี่เอาสีของใบคนที่นี่ มาโยมผ้าทำเป็นผ้าได้ไหม
นี่คิดคิดเองใช่ไหม
ใช่ครับกับครูจันเนี่ยครับ
คือถ้าเกิดว่า
เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้ทำที่
เขาไม่ได้ทำแบบ
ใช่
ทำมาสีมาจากใบคนที่
ใช่
ทำมาจากเอ่อมังคุดอะไรพวกนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับหลากหลาย
อ๋อก็เลยมาทำกับใบคนที่
อ่าให้มันแปลกไปว่าเอ๊ะนี่เขาเคยเคยไม่เคยทำที่นะ
อ่า
เคยไม่ทำที่แต่เรื่องเกี่ยวกับใบคนที่นี่
ครับ
ก็เลยว่าเออมาลงใบคนที่เลย ก็ลงผิดลงถูก กับกระจายขั้นตอนนู้มั่งอ่ะทิมมั่งไม่ทิมมั่งเอามาต้ม ต้มโดยตรงต้ม กรองน้ำโดยตรงเนี่ยแต่มันมันก็ได้
อ๋อ
มันก็ได้มาพันนี้ครับได้มาพันนี้
อ๋อ ล่องอยู่หลายวันไหม
อืมลงอยู่นานและ
เป็นเดือน
เป็นเป็นเป็นอาทิตย์เป็นเดือนและ
วางอีได้พ้น
ใช่ครับหวังอยู่ว่าเออมันมาจับซีผือต้องใช้อะไรจับซีน้ำสนิมมือน้ำปูนน้ำอะไรต้องทดลองหมด
อืม
อันหมดครับ
อืม เอ่อผ้าไล่คอใช่ไหมที่ตั้งอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไล่คอกับไล่คอ
มีความสำคัญพันผือผ้าพื้นนี้
ไล่คอที่มีความสำคัญคือ อ่า ฝ่ายหญิงสิริวัณวรีนี่แหละ
ครับ
นวทันเล่งเห็น เล่งเห็น อ่าเกี่ยวกับผู้ประกอบการโอท็อป
ครับ
ทั้งทั้งทั้งประเทศนั่นแหละนะครับแต่คนที่ว่าจดทะเบียนโอท็อปไรเนี่ย
ครับ
นวทันอยากจะให้ออกแบบหรือว่าอะไรที่ว่าผู้ประกอบการโอท็อปนี่แหละให้ได้ทำในสิ่งที่ว่าท่านต้องการที่ว่าให้ออกแบบนี้ใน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 
อืม
คือเราเล็งเห็นว่าถ้าผู้ประกอบการโอท็อปเอาไปทำมัน ของประที่ได้รับพระราชทานจากจากฐานนั้นนะ
ครับ
ผู้ประกอบการก็ได้มี ได้มีรายได้
อืม
ครับได้มีรายได้ได้มีอะไรที่บอกผู้ก็เกี่ยวกับการทำผ้าทำมือนี่ มันช้า ช้ามากกว่าที่ได้รักชิ้นรักไรพันนี้เลยมันไม่เหมือนโรงงาน
เพราะว่ามันไม่ใช่โรงงาน
ใช่ครับไม่ใช่โรงงาน
เป็นของชาวบ้าน
ครับแต่มันเป็นงานฝีมือ
อ่า
ก็เลยต้องรักษาอะไรไว้เพื่อทานก็เลยประประทานไล่มาให้ว่าให้ทำไล่นี่ไล่นี่พันนี้แหละ
ครับ อืม
ให้กับกลุ่มโอท็อป
อืม
ครับ
ได้รับความนิยม
ครับแล้วถึงกับ การทางทางหน่วยงาน อ่าของรัฐอะไรก็น่าว่าเล็งเห็นกับเล็งเห็นก็เลยขอความร่วมมือ ให้หน่วยงานของรัฐนี่แหละ
ครับ
เอาไปตัดเสื้อตัดไรตัดชุดไรก็แล้วแต่เลยอ่า
อืม
ผ้าไล่โคพระราชทานของของของท่าน เนี่ยเอามาเอามาได้สวมใช้
อืม
เพื่อ ให้ผู้ประกอบการ
ครับ
เขาได้มีรายได้เขาได้อยู่ได้ในช่วง นี่หญิงช่วงโควิดกันแล้วทุกคนก็ลำบากอันนี้แหละ
อืม
ครับการ ฐานก็จริงๆแล้วจะน่าจะเล็งเห็น ไปข้างหน้าเร็ว
อืม
ครับว่าเพราะว่าทำเผื่อได้ละทิศที่นี่มันก็มีข้อเสียอยู่ว่า
ครับ
อาจจะไม่มีความเข้าใจหรือว่าเข้าใจผิดก็มันเผื่อทางโรงงานอะไรก็ ก็เลยออกมาผลิตเหมือนกัน
อ๋อโรงงานก็ออกมาด้วย
ใช่แต่ถึงว่าเพราะโรงงานนี่ก็จะทำได้ที่ละมากๆอ่าและถึงว่าจะเหมือนกันหมดรูปแบบเดียวเทื่อราคาไม่สูง
อ๋อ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  อ๋อ
อ่าเทื่อที่นี่นั่นแหละทำให้ ทำให้คนทั่วไปเข้าใจผิดว่าน่าจะเอามาใช้ได้จริงๆแล้วคือว่าจุดประสงค์คือ ให้ ให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปนี่แหละพื้นพื้นบ้านคนบ้านๆนี่แหละ
อืม อืม
ที่ขึ้นทะเบียนเนี่ย
เพราะว่าแต่ละพื้นไม่ใช่เหมือนกันจากพื้น
ไม่เหมือนเพราะว่าอาจจะว่าสีเหมือนกันแต่ว่าพอเล่ๆอ๋อเบิร์ไม่เหมือนพอทำที่ชินที่ชิน
เออ เขียนมือ
ครับเขียนมือมั่งเลยครับพิมพ์ลายมั่งครับ
อืม
ลายแต่ใช่
ถือว่าเป็นงานศิลป์
ครับใช้เทียนเนี้ยคืองานศิลป์งานศิลป์
ถือว่าเป็นงานศิลป์
งาน ครับ แต่ละกลุ่มมันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าจังหวัดสงขลาก็มีหลายกลุ่มที่ทำผ้าอยู่ ก็แต่ว่าของมีดีนะครับเราก็
อ๋อ อ๋อ ครับ
ได้รับไล่โค้เหมือนกัน ไล่โค้เหมือนกันแต่ละกลุ่มแต่ว่าไม่ถึงกับแต่ละกลุ่มก็ต้องเอาไปดัดแปลง
อืม อืม
เอาไปประยุกต์
ครับ
ทำให้เป็นเอกลักษณ์ของ ของกลุ่มของตัวเองอ่ามีดีนาทับก็คือพอไปเห็นนี่จะรู้เลยว่าอ๋อนี่มีดีนาทับ
อืม อืม
อ่านูของกลุ่มนูเพราะมีดีนาทับมันจะมีหลากหลายครับอ่าการเคล็กเทียนมั่งการ อ่าไล่เกลือไล่อะไรพวกนี้ให้เป็นของตัวเองครับให้เป็นของของตัวเอง
ครับ เอ่อกระบวนการที่เห็นเป็นเสื้อ ที่จุดนใช้อยู่นี่นะ
ครับครับ
จบตรงนี้ไหม เริ่มต้นตรงนี้แล้วก็จบตรงนี้เลยไหม ออกมาเป็นตัว
อ่ามีดมีดมีดมีแต่ผ้าผ้าขาวบริสุทธิ์ที่ว่าที่สั่งมาครับ
อ่า ครับ
หลังจากนั้นคือจะจบตรงนี้
คือในความหมายก็คือเอ่อโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือมาถึงสามารถที่จะ เลือก แบบเลือกอะไรได้ทั้งหมด
ได้ถ้าไม่มีก็คือสั่งได้ อ่าสั่งได้ว่าเนี่ยต้องการแบบพันนี้ต้องการสีนี้ต้องการนั่นเลยก็จะทำให้แต่ต้องใช้เวลาต้องรอเวลาสักนิด
อืม ครับ
อ่าเพราะว่าทำมือ
ทำมือเป็นธุรกิจในครัวเรือน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เล็กๆน้อยๆแต่ใช้เวลาว่าง
มันมันครับ
เอ่อย้อนล้อย้อนรอยถอยหลังไปสักนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเหล่าข้ามไปฮีดนึง ในความหมายตอนตอนตอนที่ครูจันเอาผ้าพื้นที่ว่า เอ่อให้เด็ก ได้ทำนั่นแหละ หลังจากนั้นจุดนทำพันผือพอได้พื้นเล็กๆพื้นนั้นมา
ก็คือพื้นเหล็ก เอาเอาไปคิดถึงเรื่องการเอามาใช้ประโยชน์
อืม
ประจำวันที่นี่
ครับ
อ่าใช้ประโยชน์ก็หมายถึงว่า <coughs> เอ๊ะคุณรู้มันเพราะว่าเป็นผ้าเช็ดหน้าพื้นเหล็กใช่ไหม
ครับ
ก็มาเป็นผ้าพันคอ
ครับ
อ่าพื้นใหญ่ขึ้นมาอีกนึง
ครับ
แต่ทีนี้เอ๊ะทำคือให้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 อยู่ในตัวคุณที่ว่าเป็นไอ้นี่อ่าก็คิดว่ามันต้องทำให้ใหญ่
ครับ
เป็นผ้าพื้นใหญ่ จากที่ว่าชิ้นเหล็ก ก็ทำให้ใหญ่มากใช้เฟรมใช้ไรนะครับที่ว่าไป ทำกันอยู่แล้วที่ไปได้ทำมาแล้วแต่ว่า
อืม
มีเฟรมครึ่งผ้าครึ่งไรเนี่ย
อืม
อ่าเป็นทำให้ตัดเสื้อได้ตัดชุดได้ อ่า
อืม
ครับไอ้นั่นคือหมายถึงว่า เป็น มัดโยมมั่งบาติกมั่งคือแต่มันไม่ได้ว่าไม่ได้ว่ามีไล่โคขึ้นมาเพราะไล่โคนี้
อืม
พระราชทานมาหกสี่อะไรหกสี่หรือว่า
ครับ
ครับถึง ถึงที่นี่ ตอนนี้ การเหลืองไล่โคอย่างเดียวเพราะว่า
อ่า
เพราะว่าหน่วยงานราชการต่างๆนั้น เขาไม่รู้ไปหาซื้อที่ไหน
อืม อืม
ใช่ไหมเพื่อผู้ประกอบการนี่ก็ผลิต ก็คือที่ว่าอะไรทำมือนี่ มัน แต่ละวันนี้ได้ไม่กี่ชิ้น
ครับ
อ่านั่นแหละถึงว่าผู้ประกอบการบางรายนั้นเขาก็ไม่มีทุนอะไรที่ว่าต้องไป ไปสั่งเออทำบล็อกทำนู่นทำนี่ที่ว่า
อืม
เพราะแต่ละตัวบล็อกแต่ละตัวเอ่อกัดสองพันสามพัน นั่นแหละ เถือบางคนก็ไม่มีเบี้ยซื้อผ้าด้วยซ้ำ
ครับ
อ่านี่ผ้าที่เอาจะจะเอามาทำเนี่ย
อืม
อันนี้คือ เป็นสิ่งที่ว่า น่าเห็นดูจริงๆบ้านบ้านเรา
ครับ ครับ
ผู้ประกอบการนะ เท่านั้นเลยที่ว่า ทำเพิ่นถือว่า คุณต้องรอสักสักทีนะเพื่อที่ว่าจะใช้ไล่โคเนี่ยของแต่ละกลุ่มเนี่ยคือกลุ่มไหนทำคือ
ครับ
ช่วยกันไปอุดหนุนเลย อย่าอุดหนุน
อืม
<laughs> อย่าอุดหนุนแต่ว่าโรงงาน โรงงานแต่เขาผลิตแต่ว่าเป็นโรงงานนู่นแล้วนะ
อืม
<coughs> แล้วจริงๆคือการเขา ทางโรงงานเขาก็ไม่ได้รับ ไม่ได้รับท่านไล่นี่มาดอกที่ที่ทำให้ผลิตเพราะว่า
อืม
อ่า จุดประสงค์จริงๆท่านก็ไม่ได้ว่าให้โรงงานผลิต เพื่อมอบให้ผู้ประกอบการ เนี่ยหลากยาเนี่ย
ครับ
<coughs> ที่จดเอที่เป็นโอท็อปของ
เอ่ อ
ชุมชน
ลูกค้าหรือว่าผู้ที่สนใจ ณ วันนี้ถ้าเกิดว่านับเป็น เป็นชิ้น เป็นเดือน บอกได้ไหม
ตอนนี้เฉพาะของมีดีนาทับนะครับ
ครับ
ที่ว่า <coughs> ที่ว่าทำมันเริ่มเริ่มกระทับกันเนี่ยที่ว่าสองคนสามคนเทื่อนเดี๋ยวนี้ ต้องเอาลูกศิษย์ของครูจันมาช่วย
อ๋อ ครับ
ช่วยทำคือนั่นก็ได้เด็กก็ได้
อืม
ได้รายได้ไป ได้อันไป เฉพาะไล่คอที่ว่าคิดว่าที่ออกไปแล้วนั้นที่ว่า ที่ว่าได้เอาไปใช้แล้วหน่วยงานนู่นมั่งหน่วยงานนี้มั่งนะจากมีดีนาทับเฉพาะจากมีดีนาทับนะครับ
อืม
ก็ประมาณสักประมาณห้าร้อยชิ้น ไม่ต่ำ
หนึ่งเดือน
คิดว่า ครับไม่มาจากจากที่ว่า เริ่มเริ่มผลิตไล่คอนี่แหละ
อ๋อครับ
ประมาณนั้น ห้าร้อยชิ้นนั่นแหละเพราะว่า ก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่าทำมือทำ วันละไม่กี่ชิ้นนี่แหละ
ครับ
ครับ
นี่ก็คือชีวิต เอ่อของจูนั่นก็คือตื่นเช้ามาก็ต้องขมุกเอ่ออยู่กับมัวมัวอยู่กับเรื่องนี้
ครับ คือแต่ละวันไม่ ไม่พ้นไปไหน
ไม่ได้กำหนดเวลา
คือ ครับ ผักก็คือผักอยู่กับบ้านผักก็คือผักอยู่ อยู่ที่ทำงาน ครับไม่ได้ไปไหนเออมีธุระมั่งก็ต้องฝากคนนู้ฝาก ฝากลูกศิษย์ฝากร้านฝากไรไว้สมมติไปงานเขามีงานธุระจำเป็นได้จริงๆก็ไปข้างนอกกัน
อืม อืม
นั่นแหละ
เอ่อสังคมณวันนี้ เอ่อถ้าพูดถึงเรื่องของ นอกเรื่องสักนิดนึง
ครับ
ความสงบสุขในแผ่นดิน เน้นมาที่แผ่นดินภาคใต้ของเรา จุดนมีแนวคิดเรื่องการช่วยเหลือหรือว่าการดูแลให้ประเทศของเราเมืองของเราบ้านของเรา มีความสงบสุขได้พันปรือมั่งครับ
กะผมว่าน่าว่า คนเราน่าจะเริ่มมาจากที่ว่า <coughs> อยู่ดีกินดี
อืม
หรือว่ามีชายในในรากหญ้าของแต่ละครัวเรือนนะแต่ละครัวเรือนเลยเหมือนกับว่าถูกอ่า
อืม
อันนี้เรื่องกรณีที่ ที่แรงถึงถึงภาคใต้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าว่าคนเราได้ได้มีอะไรที่ว่าแต่ละครอบครัวนี้ความ ความยากจนความร่ำรวยได้ไม่ไม่เท่ากัน
ครับ
แต่ถ้าว่ารากหญ้า เขามีได้ได้กินได้ใช้มีงานได้ทำ ใช่ไหมคือว่าแต่ใช้ชีวิตได้แต่ละเดือนนี้ไม่ขัดสน
อืม
การเล่นง่ายๆคือเรื่องที่ทำเพื่อให้เขาได้มีรายได้
อืม
พอมีรายได้มี เบี้ยซื้อข้าวสารซื้อกับข้าวซื้ออะไรกินจะมาให้ลูกไปโรงเรียนวันนี้
อืม
มันก็ได้เร็ว
อืม
อ่าถึงอันนี้ก็ในส่วนหนึ่งก็คือ นี่แหละสิ่งที่เราทำได้นี่นี่ก็ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าทำโดยเอาเอาแต่เอาแต่ตัวเองหรือว่าเอาแต่กลุ่ม
อืม
กระจาย กระจายไปให้ลูกศิษย์อ้าวใครที่ว่างมาช่วยทำมาฝึกงานมาได้มีความรู้แต่เธอให้เบี้ยกันได้ลบไปบ้านได้
อืมครับ
ช่วยพ่อแม่ซื้อกับข้าว
อืม
ช่วยซื้อกับข้าวซื้อนู่นซื้อนี่
อืม
อ่านั่นแหละมันก็มันก็ เท่ากับเราได้ช่วยสนับสนุนหรือว่าช่วยให้คน ไม่ตกงาน
อืม
อ่าให้เด็กได้ทำงาน
อืม
ได้ช่วยเหลือเผื่อพ่อแม่
อ๋อ
อ่านั่นแหละได้แบ่งเบาไปฮะ
ครับ
ก็อยู่ดีมันก็ปัญหามันน่าจะไม่เกิดแต่ว่าเราทำที่ว่า อาจจะว่า ถ้าหน่วยงานรัฐบาลหรือหน่วยงาน อ่าที่ว่า ใหญ่ๆสูงๆขึ้นไป
อืม
เล็งเห็นนะเล็งเห็นในจุดที่ว่า ในเมื่อที่ว่า พื้นหญ้าคือครอบครัวนี่ทุกครอบครัวนี่ เขา โอเคเขาไม่เขาได้มีกินไม่ใช่ถึงเขาไม่ต้องให้บาย
ครับ
อ่าแต่ว่ามีกินนี่ใช่แต่ละวันเออไม่ลำบากเขาอยู่นั่นนะเขาก็ไม่ไม่รู้ว่าไปหาเรื่องใส่ตัวมาทำไรที่ถ้าไม่มีเรื่อง
อืม
เรื่องเรื่องราวต่างๆเนี่ย
อืม
ที่เกิดปัญหาอยู่นี่แหละ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
บางที่ที่ไปทำเรื่องก็เพราะว่า กับมันเกี่ยวกับเกี่ยวกับความเป็นอยู่เกี่ยวกับเบี้ยเพน
ที่ไม่พร้อม
ใช่ เพราะไม่พร้อมเถอะค่อยเคยเถียวจ้างอะไรปะนี่ว่าให้ไปทำสิ่งที่ผิด
อืม
ก็เอาแหละ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
นี่คือการช่วยเหลือสังคมอีกทางหนึ่ง
ใช่นี่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ว่าเออที่ทำให้ว่าอีอย่าให้ครอบครัวแต่มีปัญหา
อืม
ช่วยได้ไม่มากแต่ไม่ถึงว่าก็คือการช่วย
ครับ
ถ้าทุกคนเนี่ยมารวมกันช่วยว่าเออ คนนี้ช่วยแบบนี้อีกคนหนึ่งเขามีความเออเขาช่วยอีกอีกอย่างในรูปแบบอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ให้ลงไปให้ถึง
อืมอืม
ช่วยให้ถึงช่วยเขาว่าเออมีมี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อืม
มันปัญหาต่างๆก็ไม่เกิด
ครับ เอ่อแนวทางการแพร่หรือว่าแนวทางการเอ่อเขาเรียกว่าจำหน่ายสินค้าอยู่ด้นใจวิธีการไหน
แรกเริ่มมาคือออกไปขายกลุ่มโดยโดยตัวเอง
อ่าขายกันโดยโดยตัวเอง
อ่า ครับ แรกแรกเริ่มนะเดี๋ยวทำเมื่อเป็นหมัดยอมนะอะไรไปตำหนัดเลยครับ
ครับ อืม
ไปตำหนัดหรือว่าไปทำงานอะไรที่เขาจัด <coughs> งานคอนเสิร์ตงาน
อ๋อ
ต่างๆที่ว่าก็ไป
อ่า
อ่าไปไปขายแต่เสียเบี้ยเขาเรียกขาบูธนั้น
อ๋อ
ครับ กับพ่อพ่อ หลังจากนั้น <coughs> พ่อเริ่มที่ว่า
ครับ
จดทะเบียนโอท็อปของเพื่อกับ กับส่วนมากจะไปในหน่วยงานของราชการเลยที่นี่ อ่าเหมือนกับว่าเออราชการทั้งทั้งพัฒนาชุมชนอะไรให้ไปออกบูธนี่เขาจะจัดให้เลย
อืม
อ่าตามงานต่างๆงานใหญ่ๆต่างๆกับก็มีการคัดเลือกคัดสรรที่ว่า
อ๋อ
ดาวอะไรแบบนี้
ครับ
อ่าก็ได้รับมาสามดาวสี่ดาวอะไรแบบนี้ก็ได้ไปเมืองท่องก็ไปเมืองท่องก็ไล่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 ปีเหมือนกันครับ
อ๋อได้ไปทุกปี
ใช่ใช่เดี๋ยวปี
เป็นระยะเวลาหลายปีอยู่เหมือนกันหลายครั้งหลายครั้งหลายหน
ใช่ใช่ใช่ หลายครั้งหลายครั้ง กับปีนี้สละสิทธิ์เพราะว่า
อ่า
ไม่ไม่ไม่ทันเพราะว่าต้องทำงานออเดอร์ให้กับหน่วยงานต่างๆที่ว่าไล่โคนี่แหละ
แสดงว่าโลกาในตอนนี้ของมีเดีย โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นหน่วยงานราชการ
ใช่ใช่ครับครับหน่วยงานราชการ
อืม ถ้าเกิดเอ่อท่านผู้ชม และรายการของเรา อยู่ด้นอีบอกท่านผู้ชมถึงลักษณะความดีเด่นของผ้าลายคอที่ดีพันผือเชิญครับ
ครับ กับพาไล่โค กับมี อ่าที่ว่าไปจดทะเบียนโอท็อปแหวนครับ
อืม
แต่เพื่อนนั่นก็คือได้รับ พระราชทานไล่ถูกถูกเจ้าแหละ ครับถูกถูกเจ้าแหละ
อืม
เอาไปผลิตเถือแต่ละเจ้า เขาก็มีเอกลักษณ์ของเขา
ครับ
ใช่ไหม ถ้าว่าเอาไปเอาไปทำแบบไล่เขาก็ ถ้าว่าไม่ไม่ไม่ทำอะไรแต่มาประยุกต์หรือเติมแต่งให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองกลุ่มของตัวเองนี่มันก็เหมือนกันหมด
ครับ
ถูกต้องไหม
ครับ
อ่าเพราะว่าไล่ไล่โค้นี่คือจะแต่ท่านมาเหมือนกันให้เหมือนกัน
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามา มาประยุกต์หรือมาทำว่าเออการใช้สีหรือว่าการใช้ใช้ไล่พื้นเนี่ย
อืม อืม
texture เนี่ยมันจะเราจะใช้อะไรเราต้องเอามาคิด ของมีดีนะทับก็
อืม
มีแครกเทียนครับมีแครกเทียนที่เอามาแครกเทียนแล้วก็ ไล่ไล่เกลือครับ ไล่เกลือคือเนี่ยมันเป็น texture เป็นเนี่ยครับ
อ๋อครับ
อ่านี่ชื่อเพราะอันถึงจะรู้ว่า ในแนวนี้คือมีดีนาทับ ครับไล่เกลือแต่ละการเอาปุ๋ยยูเรียมั่งบางครั้งก็ลงเล่ว่าปุ๋ยยูเรียเนี่ย
อืม
ปุ๋ยปุ๋ยเนี้ยที่ใช้เนี่ยเราก็มาทำเอาวางบนพื้นผ้า
อืม
มันจะแตกลายขึ้นมา กะมันเป็นเอกลักษณ์ของของมีดีนาทับ
ครับ
แต่แครกเทียนนั่นคือ คือมันจะโดดเด่นมากไม่ใช่มันจะขั้นตอนมันเยอะ
ครับ
นานๆจะไม่จะจะทำที่นอกจากที่เขาสั่งมาได้ปะเนี่ยเพราะว่ามันลำบากไอ้เตียนมันเลยเลยแพง
อืม ครับ ท่าน ครับ
แพง
ราคาค่อนข้างสูง
ค่อนข้างสูง
อ่ะเวลาน้อยน้อยเวลาต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยครับวันนี้ ขอบคุณจุดนครับที่มาร่วมรายการของเราและการท่านผู้ชมครับ
ครับครับครับ ครับ
อย่าลืมนะครับถ้าสนใจ ผ้าที่เห็นอยู่ข้างหลัง ให้มาที่
มีดีนาทับครับ
มีดี
ตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ
ตำบลนาทับ อำเภอจะนะอืมอ่ะลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่ติด top สิบของ มีดีนาทับนะคะก็คือผ้าบาติกลายคอค่ะเป็นลายพระราชทาน ของเจ้าฝ่ายหญิง สิริวัณณวรีนะคะ ทั้งนี้ก็ทรงพระมหากรุณาธิคุณมอบพระราชทานให้กับผู้ประกอบการ ทั่วประเทศนะคะได้มีรายได้สู่ชุมชน ถือเป็น เกียรติของครอบครัวมีดีนาทับนะคะที่ได้มีโอกาส ได้รับลายพระราชทานมาแล้วก็สามารถได้ต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะที่อยู่ในจังหวัดสงขลาจังหวัดใกล้เคียงและรวมไปถึงในประเทศไทยนี้นะคะ สามารถเลือกชมเลือก รับ ผลิตภัณฑ์มีดีนาทับได้นะมีดีนาทับ ตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะหรือเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะคะ ช่องทางไลน์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก ห้า สาม สอง ห้า แปดแล้วก็ติดตามได้ทางเพจนะคะ แบรนด์มีดีมีดีที่แบรนด์ค่ะ